สวัสดีครับ นักเรียนดูแบบฝึกหัดในหน้า สิบห้า ข้อ ยี่สิบหก นะครับ มาดูอีกครั้งหนึ่งนักเรียนที่ได้คำตอบมานะครับ แต่ยังไม่เข้าใจว่าที่มาของคำตอบนั้นคืออะไรนะครับ เดี๋ยวมาทำความเข้าใจพร้อมๆกันนะครับ อันดับแรกมาทำความเข้าใจของสัญลักษณ์เดลต้านะครับ เดลต้า A เป็นลำดับที่สร้างขึ้นมาจากลำดับเดิมนะครับ ลำดับเดิมที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็มี เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือลำดับ A ลำดับเดลต้า A ก็คือลำดับที่เราจะนำพจน์ที่สองลบด้วยพจน์ที่หนึ่งนะครับ มองว่าเป็นพจน์แรกของลำดับเดลต้า A นะครับ แล้วก็นำค่า เอ สาม ลบ เอ สอง เป็นพจน์ที่สองของลำดับเดลต้า A นะครับ แล้วก็นำ เอ สี่ ลบด้วย เอ สาม นะครับ เป็นพจน์ที่สามของลำดับเดลต้า A นะครับ อันนี้คือลำดับ A นะครับ ลำดับนี้เราเรียกว่าลำดับเดลต้า A โอเคนะครับ ทีนี้ถ้าเราหาเดลต้าของเดลต้า A อีกครั้งหนึ่ง ความหมายก็ทำเหมือนเดิมก็คือเอาตัวที่สองลบด้วยตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สองก็คือ เอ สาม ลบ เอ สอง นะครับ ลบด้วย เอ หนึ่ง เอ สอง ลบ เอ หนึ่ง ทั้งหมดนี้มองว่าเป็นพจน์ที่หนึ่งของลำดับเดลต้าเดลต้า A นะครับ แล้วก็เอาตัวที่สามคือ เอ สี่ ลบ เอ สาม ตั้ง ลบด้วยตัวที่สองคือ เอ สาม ลบ เอ สอง นะครับ อันนี้ก็มองเป็นพจน์ที่สองของลำดับเดลต้า A นะครับ แต่โจทย์กำหนดมาแล้วว่าลำดับเดลต้าของเดลต้า A มีทุกพจน์เป็นหนึ่ง หมายความว่าผลลบตรงนี้ก็จะได้ค่าเท่ากับหนึ่ง ผลลบตรงนี้ก็จะได้ค่าเท่ากับหนึ่ง เช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งการแสดงว่าเดลต้าของเดลต้า A เนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งทุกพจน์ ก็หมายความว่าผลต่างระหว่าง เอ สาม ลบ เอ สอง แล้วก็ เอ สอง ลบ เอ หนึ่ง สองกลุ่มนี้จับมาลบกันมันจะได้หนึ่งเสมอ หรือระยะห่างระหว่างสองพจน์นี้เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับทีนี้จะพูดซ้ำพูดอีกแบบหนึ่งนะครับ พูดในลักษณะของการเพิ่มนะครับ ตอนนี้นักเรียนมีลำดับเดลต้ามีลำดับ A นะครับ โดยลำดับ A ของนักเรียนมี เอ หนึ่ง ตามด้วย เอ สอง ตามด้วย เอ สาม ตามด้วย เอ สี่ ตามด้วย เอ ห้า ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนลำดับเดลต้า A ก็คือลำดับที่ขยับจาก เอ หนึ่ง มาเป็น เอ สอง นะครับ โดยจะมีผลต่างเท่ากับ เอ หนึ่ง ลบ เอ สอง ลบ เอ หนึ่ง นะครับ แล้วก็จาก เอ สอง ไปเป็น เอ สาม นะครับ เราเรียกพจน์ที่สองของมันเป็น เอ สาม ลบ เอ สอง นะครับ จาก เอ สาม ไปเป็น เอ สี่ นะครับ มีผลต่างเป็น เอ สี่ ลบ เอ สาม นะครับ แล้วก็ เอ สี่ ไปเป็น เอ ห้า นะครับ ก็ ลำดับ delta A ก็คือ เอ ห้า ลบ เอ สี่ ดังนั้นลำดับ delta A ก็คือลำดับที่แสดงถึงการเพิ่มขึ้นจาก เอ หนึ่ง มาเป็น เอ สอง เอ สอง มาเป็น เอ สาม ลำดับของตัวเลขที่เพิ่มขึ้นที่นำไปบวก A ตัวหนึ่งแล้วได้ A อีกตัวหนึ่ง นะครับ และเนื่องจากลำดับตัวนี้ไม่ใช่เป็นตัวเลขที่คงตัวเหมือนกับในกรณีที่เป็นลำดับเลขคณิตก็จะได้เป็น d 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 เท่ากันทั้งหมด แต่ตอนนี้ลำดับ delta A มันจะไม่คงที่ นะครับ ส่วนในกรณีที่เป็นลำดับ delta A เอ่อ delta ของ delta A นะครับ ที่เราจะทำซ้ำ ก็คือจากที่เรารู้ว่า เอ สอง ลบ เอ หนึ่ง ขยับเพิ่มไปหา เอ สาม ลบ เอ สอง นะครับ เขาบอกว่ามันมีทุกพจน์เป็นหนึ่ง หมายความว่ามันจะขยับเพิ่มไปหนึ่ง นะครับ จาก เอ สอง เอ สาม ลบ เอ สอง ไปเป็น เอ สี่ ลบ เอ สาม ก็ขยับเพิ่มไปหนึ่ง เอ สี่ ลบ เอ สาม ขยับไปหา เอ ห้า ลบ เอ สี่ ก็ขยับเพิ่มไปหนึ่ง ก็ขยับเพิ่มไปหนึ่งเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นจากตรงนี้ถ้าเรากำหนด โดยกำหนดให้ จาก A นะครับ เอ หนึ่ง มาเป็น เอ สอง มาเป็น เอ สาม มาเป็น เอ สี่ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ จาก เอ สอง ลบ เอ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ถ้าเรากำหนดว่าเป็นค่าคงตัวตัวหนึ่งนะครับ คือค่า x นะครับ ดังนั้นจาก เอ หนึ่ง ไปเป็น เอ สอง เราเพิ่มด้วย x นะครับ และเนื่องจากเรารู้ว่าจาก x ที่คือ เอ สอง ลบ เอ หนึ่ง มันเพิ่มไปหนึ่ง ดังนั้น ถ้า x บวกหนึ่งนะครับ ตำแหน่งนี้ก็จะกลายเป็น x บวกหนึ่ง และจาก เอ สอง ไปเป็น เอ สาม นะครับ เรารู้ว่าเพิ่มขึ้นด้วย x บวกหนึ่ง นะครับ แล้วก็จาก x บวกหนึ่ง ไปเป็นอีกค่าหนึ่งที่จะเพิ่มขึ้น เราก็ดูจากข้างล่างก็คือ x บวกหนึ่ง เพิ่มเป็นตัวถัดไปมันจะเพิ่มไปอีกหนึ่ง ดังนั้นตำแหน่งถัดไปถัดจาก x บวกหนึ่ง ก็กลายเป็น x บวกสอง อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่มทีละหนึ่ง ดังนั้นเราต้องการหาว่าตัวที่สองของลำดับ x นะครับ ก็จะกลายเป็น x บวกหนึ่ง โดยค่า d ของเราก็คือข้างล่างนี้เป็นหนึ่ง นะครับ x บวกหนึ่ง แล้วจากมาก็ถัดมาก็เป็น x บวกหนึ่งบวกหนึ่ง ถัดไปก็เป็น x บวกสองบวกหนึ่ง กลายเป็น x บวกสาม ทำให้เราได้ค่า เอ สอง ก็เกิดมาจาก เอ หนึ่ง บวก x เอ สาม ก็เกิดมาจาก เอ สอง บวก x บวกหนึ่ง เอ สี่ ก็เกิดมาจาก เอ สาม บวก x บวกสอง นะครับ ทีนี้มาเขียนเรียงลำดับ ตอนนี้เราจะได้ว่า เอ หนึ่ง ของเรานะครับ ขยับมาเป็น เอ สอง ก็จะหาจาก เอ หนึ่ง บวก x นะครับ จากตรงนี้ เอ สอง นะครับ ก็คือ เอ หนึ่ง บวก x ได้ เอ สอง เอ สาม ของเราก็คือ เอ สอง บวกกับ x บวกหนึ่งนะครับ เอ สาม ก็จะได้เท่ากับ เอ สอง บวก x บวกหนึ่ง แต่ เอ สอง ของเราคืออะไรครับ เอ สอง ของเราคือ เอ หนึ่ง บวก x แล้วก็บวกหนึ่ง นะครับ อ่ะ โทษที บวก x อีกทีหนึ่ง แล้วก็บวกหนึ่ง หรือได้ออกมาเป็น เอ หนึ่ง บวก สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เอ หนึ่ง บวก สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง นะครับ ทีนี้ไปพิจารณาที่ค่า เอ สี่ เอ สี่ ก็จะได้เท่ากับ เอ สาม นะครับ เอ สี่ คือตำแหน่งนี้นะครับ คือ เอ สาม บวกกับ x บวกสอง แต่ เอ สาม ของเราคือ เอ หนึ่ง บวก สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง นะครับ แล้วก็บวกเพิ่มด้วย x บวกสอง นะครับ คือตัวนี้ นั้นก็จะได้ x มี สาม ตัวนะครับ การที่เราเขียนและจัดรูปไปอย่างระมัดระวังนะครับ แล้วก็สังเกตหาความสัมพันธ์เนี่ย เราก็จะมองความสัมพันธ์ในพจน์ที่ n ได้ง่ายขึ้นนะครับ จะสังเกตเห็นว่า เอ สาม สัมประสิทธิ์ของ x เป็น สอง แล้วก็มี หนึ่ง บวกอยู่ตัวเดียว เอ สี่ มีสัมประสิทธิ์ของ x เป็น สาม แล้วก็เป็น หนึ่ง บวกสอง นะครับ ลองพิจารณาที่ค่า เอ ห้า อีกครั้งหนึ่ง ถ้านักเรียนดูจากแผนภาพตำแหน่งนี้นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าถ้านักเรียนต้องการหาว่า เอ ห้า มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนจะต้องดูว่าจาก x บวกสอง ตัวถัดไปต้องเป็น x บวกอะไร ก็คือต้องเป็น x บวกสาม เพราะว่า x บวกสอง บวกหนึ่ง ได้ x บวกสาม เมื่อได้ x บวกสาม นักเรียนก็จะเอา เอ สี่ บวกกับ x บวกสาม ได้ เอ ห้า นะครับ ดังนั้น เอ ห้า ของเราก็จะหาจาก เอ สี่ บวก x บวกสาม นะครับ แต่ว่า เอ สี่ ของเราคืออะไรก็มาแทนค่า เอ สี่ คือ เอ หนึ่ง บวก สาม เอ็กซ์ นะครับ บวกกับ หนึ่ง บวกสอง แล้วบวกกับ x บวกสาม ที่เรากำหนดไว้นะครับ นั้น เอ ห้า ก็จะได้เป็น เอ หนึ่ง บวกกับ สี่ เอ็กซ์ แล้วก็จะมี หนึ่ง บวกสอง บวกสาม นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า เอ ห้า สัมประสิทธิ์ของ x เป็น สี่ นะครับ แล้วก็จบลงของการบวกตำแหน่งนี้ด้วย สาม นะครับ ดังนั้นถ้าเป็น เอ หก ได้อะไรครับ ไหนลองตอบซิ เอ หก ก็จะได้เท่ากับ เอ หนึ่ง เยี่ยมมาก แล้วก็สัมประสิทธิ์ของ x ต้องเป็นอะไรครับ ต้องน้อยกว่า หก อยู่ หนึ่ง ก็คือ ห้า เอ็กซ์ แล้วก็ในวงเล็บที่บวกกันตรงนี้ก็จะบวกกันเป็น หนึ่ง บวกสอง บวกสาม ถึงแค่ สี่ นะครับ ตัวนี้จะน้อยกว่า หก อยู่ สอง สัมประสิทธิ์ของ x จะน้อยกว่า หก อยู่ หนึ่ง นะครับ ดังนั้นจากตรงนี้เราก็จะได้ เอ เอ็น ออกมา ดังนั้นถ้าเป็นแบบ เอ เอ็น ก็จะหาจาก เอ หนึ่ง บวกกับ n ลบหนึ่งคูณ x แล้วก็วงเล็บข้างหลังนี้ก็จะเป็น หนึ่ง บวก สอง บวก สาม แต่จบลงด้วย n ลบสอง นะครับ โอเคไหม อ่า ดังนั้น ที่เรามีตอนนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง บวกกันจนถึง n ลบสอง เราจะหาผลรวมก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าใครยังไม่ได้ก็ติดไว้แบบนี้ก่อน แต่จริงๆตัวเนี้ยเรามีสูตรผลบวกกันตั้งแต่ หนึ่ง ถึง n ก็เอาอันนั้นมาใช้ นะครับ แต่ถ้า หนึ่ง บวกกันจนถึง n ลบสอง นะครับ ผลบวกของมัน ก็จะหาได้จาก พจน์สุดท้ายก็คือ n ลบสอง นะครับ คูณกับ n ลบสอง บวกหนึ่ง มีทั้งหมดกี่คู่ก็หารด้วย สอง นะครับ หรือได้ว่า เอ เอ็น ของเราก็เป็น เอ หนึ่ง บวกกับ n ลบหนึ่ง คูณ x นะครับ บวกกับ n ลบสอง คูณกับ n ลบหนึ่ง ทั้งหมดนี้ส่วน สอง โอเคนะครับ ก็จะได้ เอ เอ็น จากนั้นเราต้องการหา เอ หนึ่ง นะครับ เมื่อรู้ว่า เอ สิบเก้า และ เอ เก้าสิบเก้า มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ดังนั้นในกรณีที่ n เป็น สิบเก้า ก็แทนค่าลงไป นะครับ ก็จะได้ เอ สิบเก้า เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกกับ สิบแปด เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็บวกกับ สิบเก้าลบหนึ่ง เป็น สิบเจ็ด เอ่อ สิบเก้าลบสอง เป็น สิบเจ็ด สิบเก้าลบหนึ่ง เป็น สิบแปด แล้วก็หารด้วย สอง นะครับ แต่ เอ สิบเก้า ของเราเป็น ศูนย์ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์ เอ หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้เป็น สิบแปด เอ็กซ์ นะครับ หารกันได้ เก้า เก้า เจ็ด หก สิบสาม ทด หก เก้า หนึ่ง เก้า เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะครับ กำหนดเป็นสมการที่ หนึ่ง ทำซ้ำที่เงื่อนไขเดิมแต่แทน n ด้วย เก้าสิบสอง นะครับ ก็แทนค่าลงไปก็กลายเป็น a เก้าสิบสอง เท่ากับ a หนึ่ง บวกกับ เก้าสิบสอง ลบหนึ่ง คือ เก้าสิบเอ็ด คูณ x บวกกับ เก้าสิบสอง ลบสอง คือ เก้าสิบ คูณกับ เก้าสิบสอง ลบหนึ่ง คือ เก้าสิบเอ็ด ส่วนสอง นะครับ ก็จะได้เป็น สี่สิบห้า คูณกับ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ขอกดเครื่องคิดเลข ตัวเลขเยอะ ผลคูณก็จะได้เท่ากับ สี่สิบห้า คูณ เก้าสิบเอ็ด ครับ ก็จะได้เป็น สี่พันเก้าสิบห้า นะครับ แทนค่า เอ เก้าสิบสอง คือ ศูนย์ เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกกับ เก้าสิบเอ็ด คูณ x นะครับ แล้วก็บวกด้วย สี่พันเก้าสิบห้า โจทย์ต้องการหาว่า เอ หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราก็จัดการสองสมการนี้โดยทำให้ x หมดไปนะครับ ทำยังไงดี เราจะอาจจะลบสองสมการนี้แล้วก็ทำให้ให้ เอ หนึ่ง หมดไปหาค่า x ก่อน เสร็จแล้วเราค่อยแทนค่ากลับคืนก็ได้นะครับ อย่างตอนนี้ก็คือจะนำค่าสมการที่สองลบด้วยสมการที่หนึ่ง ด้านซ้ายมือเป็นศูนย์ เอ หนึ่ง หมดไปนะครับ เก้าสิบเอ็ด ลบด้วย สิบแปด นะครับ ก็จะได้บวก เจ็ดสิบสาม เอ็กซ์ แล้วก็บวกด้วย สี่พันเก้าสิบห้า ลบด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะครับ ได้เป็นบวก สามพันเก้าร้อยสี่สิบสอง แล้วก็ย้ายไปก็เป็นติดลบนะครับ เมื่อเราหารด้วย เจ็ดสิบสาม นะครับ ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบสี่ ติดลบ ห้าสิบสี่ ดังนั้นค่า x เป็นลบ ห้าสิบสี่ นักเรียนก็แทน x ลงไปในสมการที่หนึ่งหรือที่สองก็ได้นะครับ ก็จะได้ เอ หนึ่ง เสร็จแล้วก็แทน x ในหนึ่ง นะครับ ก็จะได้เป็น ศูนย์ เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกกับ สิบแปด คูณกับลบ ห้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็บวกกับ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะครับ จากนั้นก็แก้สมการออกมาก็จะได้ เอ หนึ่ง เป็น แปดร้อยสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวถ้ามีตรงไหนไม่ทัน พรุ่งนี้นักเรียนก็เอามาถามอีกรอบหนึ่งนะครับ ค่อยๆทำความเข้าใจนะครับ